โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม Pokemon TCG Pocket กันอีกครั้งนะครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ครับ ผมก็มีคอนเทนต์ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ใช่ทั้งคลิปเปิดกาชา แล้วก็ไม่ใช่คลิปอัปเดตข้อมูลลีกด้วยนะ จะเป็นคลิปรีวิว deck ครับ ซึ่ง deck ที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็น deck ที่ไม่ใช่ deck meta นะ เรียกว่าเป็น deck counter meta ก็ได้ครับ ซึ่ง deck ที่เป็น meta ตอนนี้เนี่ย ถ้าอ้างอิงจากที่เขามีการจัดการแข่งขันนะครับ deck ที่เป็น meta อันดับ หนึ่ง กับอันดับ สอง เนี่ย ต้องบอกว่าสูสีมากเพื่อนๆ ก็จะเป็น deck pikachu EX แล้วก็ deck mewtwo นะครับ และ deck ที่ผมจัดในวันนี้เนี่ย จะเป็น deck ที่ใช้ mankey ตัวใหม่นะครับ ที่เป็นการ promo หรือว่าโอโคริซารุที่เป็นร่าง สอง นะสำหรับการ์ดที่เป็น main ของ deck เราในวันนี้นะครับ แน่นอนก็จะเป็น mankey ตัว promo นะครับ กับร่าง สองโอโกริซารุนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของโปเกมอนตัวนี้ก่อนดีกว่าว่าทำอะไรได้นะครับ mankey จะเป็นโปเกมอนเริ่มต้นนะครับ ค่าพลังชีวิต ห้าสิบ หน่วย เป็นโปเกมอนสายต่อสู้ มี skill ใช้งานเพียงแค่ skill เดียวนะครับ ต้องใช้ Energy ต่อสู้ หนึ่ง เม็ด จะสามารถโจมตีศัตรูได้ สามสิบ หน่วยนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันจะทำ damage ใส่ตัวเองด้วย สิบ หน่วยนะ ซึ่ง damage สิบ หน่วยนี้บอกเลยว่ามันก็ไม่ใช่ข้อเสียอย่างเดียวเพื่อนๆ เพราะร่าง สอง ของ mankey นะครับ skill ของเขา จะมีความสามารถก็ต่อเมื่อเลือดไม่เต็มนะครับ หรือว่าโปเกมอนตัวนี้ได้รับ damage นะ มันเลยทำให้ท่านี้เนี่ยเป็นท่าที่สามารถเอามา combo กับร่าง สองโอโกริซารุได้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนจุดอ่อนของโปเกมอนตัวนี้นะครับ จะแพ้โปเกมอนสายพลังจิตนะ แน่นอนว่าถ้าเจอ deck mewtwo เนี่ยก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับ และ Energy ที่ใช้ Retreat นะครับ ก็จะใช้จำนวน หนึ่ง เม็ดนะ แล้วก็ต่อมาที่ร่างที่ สอง ครับสำหรับโอโกริซารุเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นโปเกมอนที่ใช้ Energy น้อย แล้วก็ต่อยหนักมาก ถ้าเราทำเงื่อนไขได้ครบนะครับ Base เอช พี จะอยู่ที่ เก้าสิบ หน่วยนะครับ เป็นโปเกมอนสายต่อสู้เหมือนกัน skill ของเขานะครับจะใช้ Energy สอง เม็ดเป็นท่า Fight Back นะครับ โดย damage เริ่มต้นของท่านี้จะเริ่มต้นที่ สี่สิบ หน่วยนะครับ แต่ถ้าโปเกมอนตัวนี้ได้รับ damage หรือว่าเลือดไม่เต็ม จะสามารถสร้าง damage เพิ่มเติมได้อีก หกสิบ หน่วย รวมแล้วเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อย หน่วยเลยนะ ผมมองว่าเป็นตัวที่เอามา counter pikachu EX ได้โคตรดีครับ เพราะ pikachu มันแพ้โปเกมอนสายต่อสู้นะครับทำให้เวลาที่เราใช้โอโกริซารุไปตบ pikachu จะได้ damage เพิ่มอีก ยี่สิบ หน่วยนะ แล้วประเด็นคือ pikachu EX นะครับเลือดเขา หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยเพื่อนๆ จะเห็นได้ว่าโอโกริซารุเนี่ยสามารถตบ pikachu หมัดเดียวจอดได้เลยนะครับ แต่แน่นอนมันก็จะมีความเสี่ยงด้วยเหมือนกันครับ เพราะว่า pikachu เนี่ยถ้าเขามีโปเกมอนสายฟ้าด้านหลังครบ สาม ตัวนะครับ มันก็จะหวด เก้าสิบ หน่วย เท่ากับ base เลือดของโอโกริซารุเลยนะ แล้วประเด็นคือโอโกริซารุของเรา ถ้าจะโจมตีร้อยหน่วยเนี่ย เราจะต้องเลี้ยงเลือดให้ไม่เต็มด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่ต้องระวังนะ ก็หลังจากที่รู้ความสามารถของตัวเอก deck นี้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดู Deck list ดีกว่าว่า deck list ที่ผมจัดมีอะไรบ้างนะครับ แน่นอน mankey สองใบครับ แล้วก็จะมีโอโกริซารุอีก สอง ใบนะครับ ส่วนโปเกมอนอีกหนึ่งตัวที่ผมเลือกใช้นะครับ ผมจะใช้เป็นปูเตล่าเพื่อนๆ ตอนแรกผมก็คิดอยู่ว่าผมจะใส่อะไรดี จะใส่โปเกมอนสายต่อสู้ตัวอื่นเข้าไปด้วยดีไหม แต่พอมาลองคิดดูนะครับ คือเกมนี้เนี่ยมือแรกมันจะ fix เสมอว่าเราจะมีโปเกมอนลงใช่ปะแล้วถ้าผมใส่โปเกมอนตัวอื่นเข้าไป มันก็จะมีโอกาสที่ mankey เนี่ยไม่ขึ้นมือผมเพื่อนๆ แล้วผมอะอยากให้ mankey มันขึ้นมือแรกนะครับ ถ้า mankey มันขึ้นมือแรกมันจะเป็นอะไรที่ได้เปรียบ เพราะโปเกมอนตัวนี้เนี่ยมันใช้จี้โจมตีเพียงแค่หนึ่งเม็ดนะครับ แล้วก็โจมตีได้แรงถึง สามสิบ หน่วยเลยนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยตัดปัญหาครับ โปเกมอนที่ผมใส่เพิ่มเนี่ยก็เลยเลือกเป็นปูเตล่านะ เป็นโปเกมอนที่จะต้องวิวัฒนาการจากฟอสซิลนะครับโอเอมเบอร์ชิ้นนี้นะ เพราะฉะนั้นผมก็จะมีใส่เป็นปูเตล่าสองใบ แล้วก็จะมีโอเอมเบอร์อีกสองใบนะครับ แล้วก็ในส่วนของการ์ด item อื่นๆนะครับ ผมก็จะมีใส่ Potion สองขวดเลย เพราะว่าโอโกริซารุของเราอย่างที่บอกไปต้องพยายามเลี้ยงเลือดนะครับ แล้วก็จะมีการ์ด X Speed นะครับหนึ่งอัน โป๊กบอลสองอัน Red Card หนึ่งอัน แล้วก็ Hand Scope อีก หนึ่ง อันนะครับ ซึ่ง Hand Scope กับ Red Card เนี่ย เอาจริงผมใส่มาเพราะว่าการ์ดเทรนเนอร์ดีๆ ปัจจุบันผมคิดว่ามันยังไม่เยอะนะ ผมต้องใส่ยัดให้มันเต็ม ยี่สิบ ใบนะครับ ส่วน Supporter นะครับจะมีเป็นด็อกเตอร์โอคิดสองใบ แล้วก็จะมีซาบีน่านะครับสองใบกับคาซากินะครับอีกหนึ่งใบนะสำหรับ deck list ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนสไตล์การเล่นของ deck นี้ไม่มีอะไรมากเพื่อนๆ พยายามหวดให้เขาตั้งหลักไม่ได้นะครับ ด้วยความสามารถของ mankey กับโอโกริซารุนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งสำหรับ deck นี้นะครับ ถ้าเราได้เปิดหลังเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากเพื่อนๆ แต่ถ้าเราได้เปิดก่อนแล้วโดนศัตรูสวนก่อนไอ้ mankey เนี่ยเพื่อนๆ คือเลือดมันบางครับเลือดมันแค่ ห้าสิบ แล้วเวลาโจมตีเราต้องเสียเลือดสิบหน่วยด้วยไง ผมมองว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเสียเปรียบนะ ถ้าให้ดี deck นี้เนี่ยควรจะเริ่มหลังนะครับ ส่วนความสามารถของปูเตล่าลืมบอกไปการ์ดใบนี้เนี่ยมันจะใช้ Energy สองใบธาตุอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็จะทำการโยนเหรียญถ้าออกหัวนะครับศัตรูเนี่ยจะต้องเอาโปเกมอนตัวที่อยู่ในช่อง Active กลับเข้า deck ครับ เออ ซึ่งความสามารถของปูเตล่าเนี่ยบอกตรงนะ ผมเห็นครั้งแรกแบบ มันมีทำไมเนี่ยโปเกมอนตัวนี้ รู้สึกว่ามันไม่แรงมันไม่เก่งนะครับ แต่ปรากฏหลังจากที่ใช้จริงนะ ผมบอกเลยว่าโคตรแรงเพื่อนๆ การที่เราจับยัดโปเกมอนของศัตรูเนี่ยกลับลง deck เนี่ยเป็นอะไรที่แบบเฮ่มากนะ <laughs> เพราะนั่นหมายความว่ากองศัตรูเนี่ยมันก็จะหนาขึ้นนะครับทำให้เขาจั่วการ์ดที่ต้องการได้ยากขึ้น แล้วประเด็นคือ Energy ที่แปะอยู่เนี่ยมันก็คือหายไปหมดเลยนะ และยิ่งถ้าศัตรูใช้ร่างสองร่างสามนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าโคตรปวดหัวนะครับ ต้องไปจั่วใหม่สามใบแล้วก็ต้องมานั่ง evo ใหม่ตั้งแต่ร่างแรกด้วยนะ เพราะฉะนั้นคอนเซปต์ของ deck เรานะครับก็คือไล่หวด ไล่หวดให้เยอะที่สุด ถ้าหวดไม่ไหว mankey ตายนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ยังมีไพ่เด็ด เราจะใช้ปูเตล่านะครับ ส่งเขากลับเข้ากองให้หมดนะครับ เพราะความสามารถของปูเตล่าถึงแม้ว่าจะทำ damage ไม่ได้ก็จริง แต่ถ้าศัตรูไม่เหลือมอนในสนามศัตรูก็จะถูกปรับแพ้นะ อ่าโอเค ก็หลังจากที่แนะนำ deck จบนะครับ เดี๋ยวเรามาดู fight จริงกันเลยดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ deck นี้นะ ก็เดี๋ยวผมจะมาเล่นใน เอ่อไม่ใช่โหมด beginner นะเป็นอีกโหมดหนึ่งนะครับ ผมว่าทั้งสองโหมดเนี่ยมันก็ไม่ต่างกันมากนะเพราะว่าตอนนี้มันไม่มี rank อยู่แล้วนะครับและอย่างหนึ่งคือผมอยากเจอพวก pikachu ด้วยไงส่วนมากกดอันเนี้ยมันจะเจอ deck meta เยอะกว่ามั้ง จากความรู้สึกนะอ่ะก็มาครับ โอเคนะครับอย่างที่ผมบอกครับ deck เราเนี่ยเริ่มหลังได้เปรียบนะครับ <laughs> แต่ว่าเราได้เริ่มก่อนนะก็ไม่เป็นไรมือแรกมีน้อง mankey ขึ้นนะครับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้พอเราเตรียมไว้อยู่แล้วเราก็ลงไปเลยครับ แล้วก็เนี่ยเรามี Ember อยู่นะครับ เดี๋ยวก็ไล่ไว้เตรียมโหเดี๋ยว pikachu เขาโหสวยจัด เดี๋ยวเราก็ไล่ไว้เตรียมเรียกปูเตล่าต่อได้เลยนะครับ ก็จั่วการ์ดก่อนด็อกเตอร์ออคิดนะครับเอามาสองใบ โอเคได้ร่างสองนะครับโอ้โหมือ perfect โคตร เนี่ยถ้าผมได้เปิดหลังจะเป็นอะไรที่แบบ ถ้าเปิดหลังนะเพื่อนๆคือเราจะหวดได้เลยตั้งแต่ turn แรกไงแล้วพอเราหวดปุ๊บใช่ป่ะ mankey เราเลื่อนรถนะครับพอเข้า turn สองเราเนี่ย เราโบร่างสองใส่จี้สองเม็ดเราก็หวดหนึ่งร้อยเลยนะ เออมันจะเป็นอะไรที่โหดมากครับแต่ว่าเราได้เปิดก่อนนะอันนี้ <laughs> ย้ำอีกที ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว pikachu อีหยังครับเนี่ย <laughs> มีใบธรรมดากับเขาไหม มาครับ โอเคการ์ดเราผมว่าดีนะ ไม่แย่เลย อ่ะก็หวดไปเลยครับ เฮ้ยแป๊บนึงนะ คือถ้าผมหวดเนี่ย pikachu เขาตีกลับมาผมตายเลยนะ mankey เนี่ยมันข้อเสียมันอย่างเงี้ยแหละตอนถ้าเราเปิดก่อนนะครับ แป๊บนึงนะเอาไงดี หวดไหม เออ เดี๋ยวผมสับให้เขาไปอยู่ข้างหลังก่อนดีกว่า เออเขาจะได้แบบยังหวดเราไม่ได้นะเราจะได้มีเวลาตั้งตัวด้วย โอเคเขาสับตัวน้องหอยเม่นนะครับอันนี้เราหวดได้ เอออันนี้สบายเลยหวดไป เรียบร้อย ก็หวังว่าเขาจะไม่มีโปเกมอนสายฟ้าอีกตัว โอ้โหจั่วสองใบ คือถ้าเขามีอีกตัวเนี่ยมันจะโจมตีเป็นเก้าสิบหน่วยไงร่างสองเราก็เอาไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราโดนสับการ์ดด้วย โอเคครับเหลือสามใบนี้นะแต่ได้ปูเตล่ามาแทน นั่นไงสิ่งที่ ไม่อยากให้เกิดนะครับเกิดขึ้นแล้ว โอเค อ่ะเขาใส่จี้มาหนึ่งเม็ดนะครับน่าจะเตรียมกระโดดมั้งแบบนี้เรียบร้อยนะครับ pikachu กลับมาใหม่ละ โอเค มา จั่วได้การฮีลนะครับไม่ค่อยดีเลยช็อตนี้เพราะว่ามันเบิร์ทีหายกันอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวผมโวไว้ก่อนครับ เอาปูเตล่าลงสนามเลย แล้วก็ เอ่อสลับที่ครับ ถ่วงเวลาเหมือนเดิมนะเรายืดเวลาไปก่อน โอเค pikachu เขากลับมาแล้วเราก็ลงเอมเบอร์ไปเลย เก็บไว้ในมือก็ไม่ช่วยอะไรนะครับแปะจี้ปูเตล่าไปด้วยเพื่อเตรียมยกขึ้นมือนะ ก็ออกมาครับ หวดไปอีกหนึ่งเม็ด ดูดิแค่หวดแบบ skill แรกธรรมดาเพื่อนๆห้าสิบหน่วยนะโคตรแรง pikachu เหลือเจ็ดสิบแล้ว แต่ว่าตอนเนี้ยมือเรา <laughs> การ์ดหมดมือเลยครับแล้วดูมือเขาดิโอ้โหเต็มมือเลยโคตรหลอน มา โอเคเขาใช้สลับที่นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องเปลี่ยนหน่อยเอาปูเตล่าขึ้นไปแล้วกัน อ่ามาแล้วร่างสองนะครับจังหวะดีอยู่ ก็เดี๋ยวผมใส่ mankey เลย แล้วก็โวไว้เลยครับ เฮ้ยแป๊บนึงนะ คือเขาต้องคิดว่าผมอะไม่มีการ์ดร่างสองแน่เลยเพื่อนๆเดี๋ยวผมเก็บไว้เอาช็อตเซอร์ไพรส์ดีกว่าเออผมยังไม่โวนะเพราะตอนนี้ลิงผมเนี่ยพร้อมหวดหนึ่งร้อยยี่สิบ damage อยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดเขาเคลียร์ตัวหน้าผมอะผมก็ โวร่างสองแล้วก็หวดสวนไปเลยนะ โอเคเขาเปลี่ยน pikachu นะครับมาแล้วอันนี้เขาน่าจะหวดแน่นอน เออเซอร์ไพรส์ครับบอกเลยเซอร์ไพรส์แน่นอน เรียบร้อยนะครับปูเตล่า ไม่เป็นไร ไปเลย mankey คือผมว่าเขาต้องไม่คิดแน่นอนอะว่าเรามีร่างสองอยู่ในมือนะ มาครับ ก็ใส่จี้เผื่อไว้นะครับหนึ่งเม็ดที่ mankey ครับแล้วก็หวดไปเลย Fight Back หนึ่งร้อยบวก advantage เรียบร้อยลงไปกองครับ pikachu ได้มาแล้วสองเม็ดนะครับ ซึ่งตอนเนี้ย ตัวเขาเนี่ยไม่มีแปะจี้เลยเพื่อนๆนี่ครับเขายอมแพ้เลยนะ ก็จะประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวเราลองมาดูอีกไฟล์หนึ่งแล้วกัน ก็มาครับ หากันต่อนะ มาแล้วครับคู่แข่งเอาจริงนะโปเกมอนเนี่ยเป็นเกมที่แบบกดห้องปุ๊บเจอปั๊บเลยเพื่อนๆตอนเนี้ย <laughs> คนเล่นเยอะจัดนะครับ อ่ามาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะเล่น deck อะไรนะโอ้โหเดี๋ยวนะแล้วคือผมเพิ่งบอกไว้นะว่าผมแบบเป็น deck ที่ได้เปรียบถ้าเริ่มหลังนะครับแต่ว่าเริ่มก่อนอีกแล้วนะ อ่ะก็ลงไปครับ mankey ขึ้นมือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยว ศัตรูเขาใช้ mankey เหมือนกันเพื่อนๆโอเคนี่มัน <laughs> deck แฝดหรือเปล่าแต่ว่า mankey เขาเป็น mankey เก่านะ เออ หรือว่าเขาอยากเล่นตัวใหม่แต่ว่ายังไม่มีหรือเปล่าอ่ะผมก็ลงเอมเบอร์ไว้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เรามีปูเตล่าในมือด้วย แต่แบบเนี้ยเราเสียเปรียบนะเพราะว่าเนี่ยอย่างที่บอกนะครับคือเขาหวดได้ก่อน แล้วเพื่อนๆดูดิ เราเหลือสามสิบหน่วยนะครับซึ่งถ้าเราแปะจี้แล้วเราหวดกลับไปเนี่ย เราตายนะพอเข้า turn หน้า เพราะว่าเราต้องเลื่อนลดตัวเองสิบหน่วยด้วยนะครับแล้วเขาตียี่สิบเพราะฉะนั้นผมก็จะโวไว้ก่อนเลยครับ โอเคใส่ปูเตล่าไปด้วยนะครับ แล้วก็ เก็บการ์ดเขาเข้ากองครับเพราะว่าการ์ดในมือเขามีห้าใบนะ โอเคมาตอนนี้เราก็หวดไม่ได้ครับต้องอดทนรอไปก่อน โอเคเขาใช้โป๊กบอลครับ พอถ้า mankey เขาตายเขาก็แพ้เลยนะ เดี๋ยวสับที่ปูเตล่าเฉย โอ้โห หมายกอด เป็นการ slow เกมมากแบบเนี้ย โอเคเขาใช้ mankey เหมือนกันนะครับ แต่ว่า mankey เขาเลือดเต็มนะข้อเสียก็คือเขาต้องโดนเราตบหนึ่งทีก่อนเขาถึงจะทำ damage หนึ่งร้อยได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมใส่ปูเตล่าไว้ครับ อ่ะแล้วก็ผ่านนะครับรอ เดี๋ยวตาหน้า เราก็สามารถกดถอน retreat ปูเตล่าได้นะ ด้านหลังเขาเป็น กาลากาละนะครับ มาชอมด้วยมาชอมหรืออะไรวาลิกี้ โอเคเขาแปะจี้หนึ่งเม็ดนะครับน่าจะหวดแหละ Fight Back นะครับสี่สิบหน่วยโอเคยังไม่ตายครับมา โอเคได้ Ember อันใหม่มานะครับ ผมรู้แล้วเดี๋ยวผมเล่นไอ้นี่หน่อยดีกว่าเพื่อนๆลองปูเตล่าให้เพื่อนๆดูนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะยกกลับเข้ากองนะครับเอ้ยเดี๋ยวโอเค จอผมค้างเพื่อนๆ <laughs> จอค้างครับโคตรกำนะ ก็เดี๋ยวภาพจอค้างตรงนี้ผมอาจจะต้องตัดออกนะครับ ต้องรอสัญญาณภาพแป๊บหนึ่งแต่ว่าเกมมันต้องดำเนินต่อไปนะไม่ใช่อะไร ก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขออธิบายเพิ่มหน่อยละกันคือผมก็ยกเขาขึ้นมือนะแล้วทอยได้ครับเนี่ย เอ่อโอโกริซารุเขาก็กลับเข้ากองไปแล้วนะครับแล้วเขาก็เอาวันลิกี้อ่ะขึ้นมาแทงแทนนะแล้วก็หวดปูเตล่าผมตายนะครับ โอเค ก็ผมก็เอาโอโกริซารุผมขึ้นเลยหลังจากนี้ก็สบายแล้ว แต่ตอนเนี้ยที่ผมกลัวเขาอย่างเดียวเนี่ยก็คือกลัวกาลากาละเนี่ยเขาอีโวเพื่อนๆเพราะว่าถ้าอีโวเป็นกาลากาละ อี เอ็กซ์ ผมว่า ผมน่าจะหนักนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะสลับครับ ตบกาลากาละ ขอตบกาลากาละเขาก่อนนะเพราะว่าตอนเนี้ยโอโกริซารุเราคือหวดหนึ่งร้อยนะครับตายแน่นอน นะก็หวดไปเลยเรียบร้อยครับ ไม่ใช่อะไรเขาแปะจี้ไว้ด้วยไงเออ แล้วต่อให้เขาอีโวไอ้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวหมัด ชื่ออะไรนะผมผมจำไม่ได้ว่าผมเรียกถูกหรือเปล่าอ่ะ เออไอ้ตัวเนี้ยร่างสองเอาเป็นว่าไอ้ตัวเนี้ยร่างสองอ่ะมันจะตีไม่ถึงเจ็ดสิบหน่วยเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นยังไงผมก็ไม่ตายนะ โอเคเขาลงกาลากาลาตัวใหม่มานะครับ ผมว่าเขาต้องมีหรือเปล่าแบบเนี้ยโอ้โหเขาลงมารัวๆตัวสุดท้ายเขาเป็น Evolve นะ โอเคมา เหลือห้าสิบนะครับก็หัวไปเลยแล้วก็เดี๋ยวเรา ฮีลฟื้นฟูเลือดกลับไปด้วยดีกว่าเพื่อเอาชัวร์นะครับ เพราะขอแค่เลือดเราไม่เต็มเนี่ยคือโอเคแล้วนะ อ่าหัวไปเลยครับ เรียบร้อยนะครับโอ้โหบอกเลยหนึ่งร้อยเนี่ยมันมันแรงนะเพื่อนๆถ้าเกิดตั้งไม่ทันเนี่ยเป็นอะไรที่ปวดหัวเหมือนกันนะ โอเคส่งกาลากาละมานะครับ ยังไงอีโวไหม อย่านิ่งนาน โอเคเหมือนไม่มีครับหรือว่ามีไม่รู้แต่เขายอมแพ้เรียบร้อยครับ อ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปแนะนำ deck Mankey promo วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆนะว่าตัวนี้ว่า deck นี้เนี่ยเป็น deck ที่ผมอยากเล่นมากนะครับแล้วลองเล่นเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะผมว่าเป็น deck ที่เล่นสนุก deck หนึ่งนะอ่ะโอเคก็คลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้ครับถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมมากแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの。